กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
มาสู่ช่วงการแข่งขัน
เอาละ
cover ไม่น่าเชื่อว่าน้องสองคนบอกว่าตื่นเต้น
ค่ะ
เอ้ยเราก็เป็นนักร้อง
ทำไมอะเราออกโทรทัศน์เยอะแล้วอะ
ประกวดอยู่แล้วมันด้วยมันนะ
ไม่หรอกมันก็กดดันหลายอย่างคือมีพี่คณะกรรมการด้วยรวมถึงมีต้นฉบับมานั่งฟังเราอยู่ใช่ค่ะ
นั่งดูด้วย แต่เขาคอยให้กำลังใจนะเขาไม่คุณกระแตไม่ได้ให้คะแนน
ค่ะ
นี่เขาเป็นดีเจฮะเป็นดีเจช่องอีกครั้งหนึ่งขึ้น
ครับ 98 EDS
98
เวลาวันไหนวันไหนอะไรยังไง
2 ทุ่มถึง4 ทุ่มครับ
ส่วนน้องเอมเป็นพิธีกร
ค่ะแต่ว่าเราจัดขึ้นเดียวกันค่ะเอ็มจัดช่วง
ถูกต้องเป็นดีเจด้วย
เอาเขากี่โมง
เช้า 6 โมงเช้าถึง8 โมงเช้าค่ะพฤหัสศุกร์2
จันทร์ถึงศุกร์
วันค่ะ
เดี๋ยวดูว่าใครจะได้เพลงอะไร
ครับ
ของคุณดิว 4แผ่นป้ายครับมีลูกชิ้นหมูโฮเด้งมีอีซูซูมีพัดลมมีร่าและมีชุดเครื่องนอนซาติน1แผ่นป้ายครับอะไรดีครับ
ครับ
อีซูซุแล้วกันครับ
อีซูซูอีซูซู
อ๋อเม
โอ้เมรีเพลงนี้เฉพาะต้น
รี ดีวันนี้ยังไม่ได้ฟังเลยเมรี
เคยถนอมหอมระรื่นจากไปเป็นอื่นเสียแล้วนะเมรีหมดหวังแล้วก็มานั่งโศกาฟูมฟายน้ำตา หลั่งไหลนอง
มาดูน้องเอมบ้างจะได้เพลงอะไรนะครับ4แผ่นป้ายเช่นเดียวกันเริ่มจากบ้วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่1ผลิตภัณฑ์สมายน้ำปลาร้าปรุงรสตราป้าอ้วนซูเปอร์แซ่บและนมข้นหวานตราพาเลสครับ
ค่ะ เอาพาเลสค่ะ
พาเลสครับนมข้นหวานตราพาเลสเป็นเพลง
ยากมากอันนี้ก็ยาก
ยากอีกยากมากด้วย
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาใจก็เลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมาตื้อตื้อตื้อ
ดิวอรุณพงศ์ครับเชิญ
เชิ ญ
โอ้แอบกดดันครับแล้วก็ค่อนข้างหนักใจเพราะว่าหนึ่งคือ ยากทุกเพลงแล้วผมไม่ค่อยถนัดการร้องลูกทุ่งเท่าไหร่ด้วยเพลงเมรีในเวอร์ชั่นของผมนะฮะก็เป็นเพลงที่จะนำมาทำเป็นสไตล์ฟังก์ร็อกแล้วก็มีความเป็น soul อยู่ข้างหน้าเล็กน้อยอะไรเงี้ยเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เน้นการเล่าเรื่องแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวของพระรถและกับเมรีว่าเอ้ยเรื่องราวของพระรถเมรีเนี่ยมันเป็นยังไงผ่านเพลงเพลงนี้ครับ สุริยา เลื่อนลานลับสด ขนานนา นานนานปีณริมฝั่ง มหานาทีพระรถเมรี รำรีรำไร สำเนียงน้องรำร้องว่าโอโอกำมา แต่ปังไหน อยู่ลัดลัดแล้วก็มาพลัดพรากไปแม่พวงมาลัยกลุ่มอุราเคยถนอมหอมระรื่นจากไปเป็นอื่นเสียแล้วนะเมรีหมดหวังแล้วก็มันนั่งโซกาฟูมฟายน้ำตา หลั่งไหลนองชมยุพิน ปินารีทุบอกชกตี ปากรำร้องว่าพัดสดาไม่หันหน้ามามองรักหลุดลอยละลอง ลอยไป พระรถตอบถ้อยเจ้าอย่าน้อยใจนักเมรีเป็นยักษ์จากอยู่ชั้นไหนพี่เป็นมนุษย์หรือจะมาฉุดดวงใจน้องจงกลับไป เสียเถิดนางแม่ขวัญตาแถมอาสันหัวใจรักมัน ไม่จืดจางเศร้าโศกโศกา ไม่ไหววางหมดหนทางจะติดตามด้วยทะเล กันขวางหน้าหมดปัญญา แม่นงรามกูตะโกนจนกองน้ำบาปเวรหรือกรรม เล่าจอมใจ นางก็พลัน กลั้นใจตายน่าเห็นใจ แม่นงเยารักเขาข้างเดียว ข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึง อับอายเขาไม่ส่องกระจกแล้วก็ชะโงกดูเงา ว่าตัวของเรา ต้องเจียมตนอยากจะรักแท้ที่แน่วแน่นอนนักพี่จะบอกให้น้องรักเอาบุญสักหนลองรักกับพี่สิไม่มีอับจน เจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจดีเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจ เดียว
โหต้องบอกว่าเอ็มตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเอ็มไม่เคยร้องเพลงลูกทุ่งมาก่อนเลยล่าสุดที่ร้องก็น่าจะเป็นในบ้าน AF ซึ่งก็นานมากๆแล้ววันนี้มีโอกาสได้มาร้องเพลงของพี่กระแตก็จะทำให้เต็มที่ค่ะตื้อในเวอร์ชันของเอ็มนะคะก็แน่นอนว่าต้องคงความสนุกเพลงของพี่กระแตไว้แต่ที่จะปรับเปลี่ยนก็จะมีท่อนที่มันช้าขึ้นใส่ความเป็น R&B เข้าไปด้วยและเอ็มเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบ R&B Hip Hop ด้วยยังไงก็ต้องลองฟังนะคะว่า beat เพลงนี้จะปรับไปเป็นยังไงบ้างค่ะ
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตืดสักหน่อย อารมณ์บ่จอยก็เลยมาตืดสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัย ไม่ดี อกหักอย่างนี้มาตืดมาตืด ให้มันพอกันทีอย่างนี้คงไม่ไหวอกหักไม่อยากจะตายไม่เห็น worry Are you ready? Let's go. มีคนรักกับเขาสักทีโอชีวิตนี้ไม่ง่ายดังใจก็เพราะผู้ชายลวดลายไวไฟให้เราเจ็บช้ำคงต้องโทษตัวเองเอาเซ็งเซ็งเซ็งที่ไปถลำไม่รู้ว่าเวรหรือกรรมหลอกกันซ้ำๆแทบทนไม่ได้ให้มันพอกันที่อย่างนี้ไปกันไม่ไหวอกหักไม่อยากก็ตายไม่เห็นวอรี อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตืดสักหน่อย อารมณ์บ่จอยกันเลยมาตืดสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างนี้มาตืดมาตืดอารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตืดสักหน่อย อารมณ์บ่จอยกันเลยมาตืดสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างนี้มาตืดมาตืดความรักที่ชื่อมาตืดดีกว่า
เอยอกหักไม่ถึงกับตาย ชีวิตก็ไม่วุ่นวาย อยู่คนเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายบนทีวีแย่ผ่อนคลายดูทีวีทีวีเอมีรายการดีๆช่วงครึ่งวันศุกร์กับกิ๊กดูรับรองว่าดูแล้วอยู่จะ happy พอกันที่อย่างนี้ไปกันไม่ไหวอกหักไม่อยากก็ตายไม่เห็น worry อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มา อารมณ์ไม่ดี Oh baby ผู้ชายที่มันไม่ดี Oh, baby tonight Ooh, อกหักอย่างนี้มาตืดมาตืดความรักที่ชื่อมาตืดดีกว่า
เก่งทั้งคู่อ่ะเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยพี่
เฮ้ย
โชว์เรานี่ดีวันดีคืนเลยนะ
โอ้โหสุดยอดน้อง
ดีวันดีคืนเลยเก่งจังเลยอ่ะเก่งทั้งคู่เลยอ่ะเก่งมาก
ชอบมากขอบคุณค่ะโอ้ ชอบมากเลยคือแบบ
เอาเมลีก่อนเมลี
โอ้เป็นเกียรติมากเลยเป็นเกียรติมากคือเมรีจริงๆเนี่ยค่ะมันเป็นเพลงของพ่อชายเมืองสิงห์ศิลปินแห่ง
เมลี่เป็นไง ค่ะ
ครับ
ชาติแต่เองก็ได้รับเกียรติในการมาทำเป็นเวอร์ชั่นแต่นะแต่
ค่ะ
ครับ
พอเป็นเวอร์ชั่นน้องดิวอ่ะคือแบบ
ฮะ
ชอบอะเป็น inner อะไรแบบความรู้สึกอะไรมันคือเป็นเมรีที่เป็นเวอร์ชั่นของเขาเสียงดีเก็บทุกเม็ดเลยถึงแม้ว่าน้องร้องไม่ได้ชอบร้องลูกทุ่งมาก
ฮะ ฮะ
ไม่ถนัด
แต่มันมีความเป็นลูกทุ่งอยู่ด้วยนะแบบมีลูกเอื้อนอยู่แบบโอเคเลยครบมาก
เออ
ครบมากโอเค
เออ
ว้าวสุดยอดเซอร์ไพรส์มากเลยชอบ
ทางน้องเอมเป็นไงคะ
เอ้านี่เพลงตืดหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อู้ดีจังเลยแบบเป็นการทำให้ดูแพงดูแบบเฮ้ยฮิปฮอปแบบสไตล์แบบเป็นของเขาอะค่ะ
เก๋เท่นะเฮ้ยร้องได้ดีด้วย
เท่
ลองดีด้วย
ร้องได้ดีด้วย
ร้องดีด้วยกำลังจะบอกว่าเราเต้นด้วยอะแล้วเสียงโอเคเลยนะคะแบบดีทั้งคู่เลยอะชอบ
ความทุกข์เข็ญจะมาอยู่ที่กรรมการอีกครั้งหนึ่งแล้ว
มี character ทั้งคู่มี character และเล่าเรื่องได้ชัดเจน
มี character มีบุคลิกตัวเองอยู่ในนั้น
คือดิวหอมไม่ได้แปลกใจแล้วหอมฟังเสียงเขาบ่อยอยู่แล้ว
เขาร้องดีอยู่แล้วร้องเก่ง
เขาเป็นนักร้องที่ดีแบบร้องเก่งมากพอเป็นเพลงเมลีเราก็รู้สึกยังไงก็เข้าทางดิวพอมาฟังเสียงเอมเฮ้ยมันเซ็กซี่เร่าร้อนจนเรารู้สึกแบบขนลุกจะเดินไปขอไลน์เอมอยู่แล้วนะเซ็กซี่มาก
นี่ไง ตื้อเก่งเขาร้องเพลง
หลงไหลมากเลยเป็นผู้หญิงที่แบบเซ็กซี่ขึ้นมาเลย
เมื่อทำดนตรีทำเพลงดีมาอยู่กับนักร้องคุณภาพ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก เหมือนได้ดูโชว์ฮะสุดท้ายแล้วผมในใจบอกว่า
ครับ
ผมทำไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือจะมีคนแพ้ชนะผมทำไม่ได้
ไม่ได้เลย อ้าวให้เสมอว้าว
โชว์ของทั้งคู่ทำพี่ขนลุก มากๆพอดิวร้องอ่ะเชื่อไหมพี่ตั๊กตั้งใจฟังมากเลยอ่ะแต่ละท่อนแต่ละท่อนดิวเอ้ยไม่มีอันไหนที่พี่จะแก้ไขเลยอ่ะ
นี่
แล้วพอดิวเสร็จไปปุ๊บพี่ก็หวั่นใจทางเอมว่าอุ้ยตายแล้วเอมจะไหวไหมเนี่ยดิวทำไว้แบบเต็มร้อยเต็ม max เลยอ่ะ ดีอีกโอ้โหอีกคนนึงแล้วเห็นไหม เป็นตืดในเวอร์ชัน Blackpink
แบ็คพิง
เป็นดูอินเตอร์มากเลยลูกอินเตอร์แล้วแบบมันขนลุกเนาะ
เมื่อกี้นะฟังหนูร้องพี่เกือบจะลงไปอย่างนี้นะ
พี่เด๋อฮิปโปมีท่านี้ป่ะฮิปโปมีท่านี้ป่ะ
เข้าใจความรู้สึกตั๊กเลยเพราะนี่ก็เขียนเหมือนกันเลยก็คือแบบ
เขียนภาษาจีนอีกแล้วมึงใครจะอ่านออก
ชอบทั้งสองคน คือทาเข้าใจเลยว่าทำไมทาแบบอยากจะเลือกเก็บเธอไว้ทั้งสองคนมือก็ภาษาจีนที่เขาบอกว่าอ้วไอเขียลื่นหนอนางขือขึง จะเก็บเอาไว้ทั้งสองคน
นี่เขามีแฟนคลับจีนรอดูเขาอยู่ทั้งประเทศจีนนะ
กิมยิกนะว่าตาตึงดังอวยแล้วนะอินหนอนางเชียงกอหอนะเฮียชาแล้วลอยใจ
พูดประโยคเดียวพอไอ้บ้ารอดซะยาว
เขาสองคนร้องเพลงดีมากโดยเฉพาะดิวนี่ก็แบบเขาเป็นสไตล์ R&B ก็ ไม่มีติ
น้องเอมอ่ะ
โอ้โหเอมโอ้โหเอม
มึงเปลี่ยน มึงเล่นรถไฟเหาะเพื่อนเนี่ย
คือของเอมเนี่ยต้องขอบคุณเอมมาก เอมทำให้พี่รู้สึกว่าพี่อยากจะไปทำเพลงของพี่ในแบบนี้บ้าง
ยังจะทำอีกเหรอยังจะทำอีกเหรอ
เอานะคือตอนที่เอมขึ้นต้นตอนแรกมันดีมากเลยนะพี่ไปทำแบบนี้ตอนต้นผมชื่อเราเชียกนี้
คำว่าหงีมันเอี้ยนเอื้อนยะ
เอาเหรอแล้วตอนที่เขาท่อนแรปเขาแบบ come on ของผมก็มีไลแม่แม่ไลไลแม่แม่ไล
ไล
สุดยอดมากครับ
ไม่แปลกใจในความสามารถของทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าแปลกใจวิธีการนำเสนอมากกว่าอย่างเมลีเงี้ยพอดิวเอามาทำมันนี้ปุ๊บเนี่ยคือด้วยความที่ดิวความเด่นของเขาคือเขาเป็นนักร้องบลูส์ที่ดีมากคือไม่ว่าจะเป็นการ ad-lib ในตั้งแต่ตอนต้นหรือว่าการไล่อารมณ์คือการร้องดังไปเบาเงี้ยเขาทำได้ดีมากเพราะว่าเขามีความผสม musical เล็กๆคิดว่าโอ้โหเอาละงานยากแล้วน้องเอม
น้องเอม
ใช่พอน้องเอมอ้าปากร้องเท่านั้นแหละ งานยากแล้วดิว
รู้ผลแล้วเลย
ไม่น้องเริ่มต้นด้วยการร้องแบบแจ๊สเล็กๆแล้วก็มีความแบบเป็น classy หน่อยๆแต่ว่าพอมันบิดดนตรีเข้าปุ๊บมันเหมือนแบบ in the house อย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นฮิปฮอป เขามาแรปด้วยแล้วก็กลับมาร้องจบแบบ R&B อีกต่างหากเหมือนหนูผสมอะไรเต็มเหมือนส้มตำมั่วเลยค่ะแต่ว่ามันออกมากลมกล่อมแล้วมันออกมาดีมากแล้วหนูเท่มาก
เท่
เอาล่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาแล้วรู้ผลว่าดิวหรือเอมครับ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
มาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรดีทั้งคู่ทั้งน้องเอมทั้งน้องดิวเลย
ผมว่ามีฉิวเฉียด
ฉิวเฉียด
คู่นี้เพราะว่าฝีมือทั้งคู่
สุริยา เลื่อนลานลับสดขนาดนั้น นานนานปี
ชอบมากเลยคือแบบชอบแบบเป็น inner อะไรแบบความรู้สึกอะไรมันคือเป็นเมลีที่เป็นเวอร์ชั่นของเขา
เคยถนอมหอมระรื่นจากไปเป็นอื่น เสียแล้วนะเมรีหมดหวังแล้วก็มันนั่งโซฟาฟูมฟายน้ำตา หลั่งไหลนอง
พอดิวร้องอ่ะทำพี่ขนลุก มากๆ
คือด้วยความที่ดิวความเด่นของเขาคือเขาเป็นนักร้องบลูส์ที่ดีมากการร้องดังไปเบาอย่างเงี้ยเขาทำได้ดีมากเพราะว่าเขามีความผสม musical เล็ก
ๆลองรักกับพี่สิไม่มีอับจน เจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจดีเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคน ใจ ดี
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตืดสักหน่อย อารมณ์บ่ใจก็เลยมาตืดสักที
พอขึ้นมารู้สึกว่าเฮ้ยมันเซ็กซี่เร่าร้อนจนเรารู้สึกแบบขนลุกจะเดินไปขอไลน์เอมอยู่แล้วนะมันเซ็กซี่มาก
เอ้านี่เพลงตืดหรออะไรอย่างเงี้ยอู้ดีจังเลยแบบเป็นการทำให้ดูแพง
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตืดสักหน่อย อารมณ์บ่ใจก็เลยมาตืดสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างนี้มาตืดมาตืด
เป็นตืดในเวอร์ชัน Blackpink
Blackpink
เป็นดูอินเตอร์มากเลยลูก
เอยอกหักไม่ถึงกับตายชีวิตก็ไม่วุ่นวายอยู่คนเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายบนทีวีอีกแย่ผ่อนคลาย
เหมือนหนูผสมอะไรเต็มเหมือนส้มตำมั่วเลยค่ะ แต่ว่ามันออกมากลมกล่อมแล้วมันออกมาดีมากแล้วหนูเท่มาก
ผมทำไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือจะมีคนแพ้ชนะผมทำไม่ได้
ไม่ได้เลย
ชอบทั้งสองคน คือทาเข้าใจเลยว่าทำไมทาแบบอยากจะเลือกเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
และคะแนนของทั้งสองท่านคือ จริงเลยนะ
90
997 ต่อ 996 แชมป์ cover เพลงของกระแตอาสยามน้องดิวอรุณพงษ์ครับ
โอ้โหนิดเดียวครับ ครับ
ดิวอรุณพงษ์แชมป์ cover กระแตอาสยาม
วันนี้ต้องขอบคุณน้องทั้งคู่นะครับทั้งสองท่าน
ยอดเยี่ยมทั้งคู่ขอบคุณน้องดิวน้องเอมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับมาร่วมรายการกับเราแล้วก็ขอขอบคุณศิลปินต้นฉบับของเราวันนี้ด้วยนะครับกระแตอาสยามครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สาวดอยคอยปี อยู่ตรงนี้คอยตีเก่า สาวดอยคอยข่าวมันเงียบเหงา เฝ้ารอปี คอยปี คอยปี คอยปีสาวดอยคอยปี เมื่อไรจะปิกเมื่อไรจะปิกบ้านเฮามันเงียบมันเหงาสาวดอยคอยปี อะคอยปีอะคอยปีคอยปีคอยปี น้องยังคอยอายุดอยมนเก่าลูกจากเนื้อบ้านเฮาบ่ได้ข่าวจัดเมินปีอยู่ไหนอยู่กับไผนานเกินว่าไปเสาะหาเงินแหมบ่เหมือนจะปิกมาจะปิกบ้าน กึดเติงหาปี้สุดๆกึดเติงฟุดๆแล้วกึดเติงหาแต่ง่อมหาแต่ปี้บ่หายจนน้ำตาไหลอะแจเมแจเมตั้งแต่วันน้องขาดปี้หัวใจดวงนี้บ่มีคนดูแลกี่วันละกี่เดือนกี่ปีก็จะขอรอปี้รอปี้แต่ คอยปี คอยปี คอยปีสาวดอยคอยปี เมื่อไรจะปิกเมื่อไรจะปิกบ้านเฮามันเงียบมันเหงาสาวดอยคอยปี อะคอยปี อะคอยปีคอยปีคอยปี
สุริยา
รักใคร ปลื้มใครอยากให้มาแข่ง cover อีกรอบกดไลค์กดแชร์ส่งดาวให้กำลังใจในทาง Facebook /Kikdoo ได้เลยนะครับ สัปดาห์หน้าห้ากับเงาเสียงกบทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรี
ผมเดี๋ยวแฟนคลับของคุณตัวจริงนี่อยู่นี่ต้นหอมนี่เขาร้องเพลงคุณได้ทุกเพลง
ค่ะหนูร้องในคาราโอเกะหนูได้ตั้ง69คะแนนค่ะ
เต็มร้อย
เต็ม500เต็ม500ค่ะ
เงาเสียงกบทรงสิทธิ์
วันนี้เรียกว่าศักดิ์ศรีของแชมป์ทั้งนั้นนะ
เงาเสียงใครดังพันก่อน
เงาเสียงพี่พลนะพล
พัฒน์ ณ ตะกั่วทุ่งครับเงาเสียงพี่เป้ไฮร็อกครับ
เรารวบรวมแชมป์มาเพื่อระลึกถึงบุคคลคนนี้ เขายังคงนั่งอยู่ตรงนี้
สนุกกับคนดังแข่ง cover เพลง เขตฐานทัพ
เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำ
คริสการก้าว
แต่เราก็หา กันจนเจ็บ
เกต เกินไปอ่ะผมว่า
หนูหยามต้นฉบับเกินไปถ้าต้นฉบับมาลงคนเดียวตาย
ศุกร์ที่ 16 ตุลาคมนี้ 2 ทุ่ม 45 นาที